มาตามกันต่อนะสำหรับประเด็นร้อนเกี่ยวกับเรื่องของคุณต่ายชุติมาครับอดีตภรรยาของคุณทิมพิธาครับที่ก่อนหน้านี้นะฮะมีข่าวออกมาว่าเธอนั้นนะครับได้โพสต์ภาพแอปเปิลนะฮะหลังจากมีคนนั้นแคปได้ทันและก็โยงไปอีกหลากหลายประเด็นเลยทีเดียวครับล่าสุดเนี่ยพี่ต่ายนั้นได้ออกมาชี้แจงแล้วครับทุกคนกับโพสต์ดังกล่าวนั้นนะฮะว่ามีความเป็นมาอย่างไรและก็โยงไปถึงแอปเปิลที่หมายถึงแอปอย่างที่หลายคนนั้นเชื่อมโยงกันหรือไม่ติดตามกับคมบันเทิงกันดีกว่าครับ ต้องบอกเลยครับว่าจากกรณีที่พี่ต่ายชุติมานั้นนะครับได้มีการแชร์ภาพแอปเปิลสีแดงสะท้อนกระจกนะฮะและก็มีแคปชั่นนะครับพร้อมกับในภาพนั้นนะฮะเขียนระบุว่าไม่รู้ว่าจะสื่ออะไรแต่ดูพยายามดีนะคะลงแล้วลบหนูงงได้แม่อ่าหลายคนนั้นนะฮะก็จับตามองว่าเอ๊ะประเด็นนี้นั้นคุณต่ายจะต้องการสื่ออะไรหมายถึงใครหรือเปล่านั่นเองซึ่งในอีกหนึ่งมุมมองนั้นนะฮะหลายคนโยงไปที่คุณแอฟทักษอรนั่นเองว่าเอ๊ะนี่หรือเปล่าครับแม่ต่ายกำลังโยงแซะแม่แอฟหรือเปล่าจนทำให้เกิดประเด็นดราม่าขึ้นล่าสุดเนี่ยประเด็นนี้เองครับคุณต่ายนั้นนะครับก็ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับแคปชั่นดังกล่าวนะฮะโดยคุณต่ายบอกครับว่ารูปที่มีแคปชั่นนั้นนะฮะคุณต่ายไม่ได้เป็นคนโพสต์เองครับแต่มีคนเนี่ยนำรูปที่คุณต่ายโพสต์เนี่ยมาลงรูปแล้วก็พร้อมกับใส่แคปชั่นไปอีกทีนั่นเองฮะส่วนรูปแอปเปิลนะฮะที่ต่ายนำมาโพสต์นั้นได้สื่อถึงคำว่าสัจธรรมนั่นเองฮะรูปข้อความบนโลกออนไลน์นั้นต่างกับชีวิตจริงรบกวนตรวจสอบข่าวให้ถูกต้องก่อนลงข่าวนะคะขอบคุณค่ะนี่ก็คือเรื่องราวที่พี่ต่ายนั้นนะฮะออกมาชี้แจงเชื่อว่าหลายคนนั้นนะฮะเข้าใจตรงกันแล้วว่าสิ่งที่พูดออกไปนั้นพี่ต่ายต้องการสื่อถึงความสัจธรรมนั่นเองนะฮะไม่ควรนำไปโยงกันนะครับและก็ถ้าหากว่าชมคลิปจบแล้วนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับทีมข่าวของเราได้นะฮะคมบันเทิงของเราและก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมกับ YouTube คมบันเทิงครับแล้วคลิปหน้าเจอกันฮะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ